ลองเล่าให้ฟังที่ใช่แคลฟอส
ผมใส่สวนยางครับ เป็นยางพาราพอดียางผมมันเป็นยางหน้าตาย ครับหน้ามันตายแล้วมันแตกแล้วน้ำยางไหล
อืม
แล้วใบยางมันก็เหลือง แล้วมันมีน้ำยาง พอดีเขาว่ามันใส่ได้ผมไม่เห็นมีป้ายเขาออกมา อย่างได้แล้วผมคิดว่าเอ๊ะถ้าไปใส่ยางมัน ใบยางมันจะดีขึ้นไหม
อืม
ลำต้นมันจะมีน้ำยางขึ้นมาไหมผมเลยถามทางคณะวิทยากรที่เขาบรรยาย
เออ
นะฮะท่านก็บอกว่าให้ลองใช้ดู
อืม
เขาบอกใส่ผมก็ถามว่าใส่ยังไงเขาบอกใส่ตรงแล้วทีนี้สวนยางผมก็ไม่มีหมุนเวียนนะครับไม่เหมือนสวนทุเรียนอาศัยว่าน้ำบ่อ นะมีมอเตอร์รถหลากสายรถแต่ว่าบริเวณไกลๆลองทดลองดู
อ๋อใช้ประมาณกี่ทิศ
ทั้งหมดประมาณ3 เดือนนะครับหลังจากหน้ายางประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ3 เดือน ยางพารา3 เดือน
ครับช่วงปิดหน้ายางพอดีครับ
อันนี้ อ๋อ แล้วฝนตกใส่ไหม
ก็
ต้องรดน้ำไหม
รดน้ำช่วงแรกๆเขาก็ฝนไม่ตกเลยครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ